โอเคค่ะวันนี้เดี๋ยวแม่แดงจะพา โลกๆเลยค่ะทุกคนมา โลโก้มันมีเลยนะโลโก้นี่คือตอนนี้ก็คือมาตีท่วนของร้านนะร้านมันนี่มาตีร้านมันร้านนะ นี่แต่ก็ชื่อเมโตยนะก็เจอเมโตยก็ทำคลิปเหมือนกันนี่คือก็เมโตยเดี๋ยวแม่แดงอยากถามว่านี่พันธุ์อะไรนี่
พันธุ์แขกดำศรีสะเกษค่ะแขกดำศรีสะเกษ
เค้กดำนะ อ๋อยังมีนี่ปลูกลูกนั่นแล้วไหมนี่
ปลูกระยะอยู่ประมาณสัก5 เดือนได้ประมาณ 4 ถึง
5 เดือนถึงได้ลงหมักไปนี้เลยนะ
5 เดือนใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือพอบ้านเขาดูแลดีค่ะคนโปคนโป
คือเราปลูกแบบเป็นแบบออร์แกนิกหรือว่าเราใส่แต่ใส่ยาได้มั้งไหมนี่
ไม่ค่ะปลูกแบบออร์แกนิกค่ะ
อันนี้พอดีเลยพอดีเลยคือมันไก่ก้องแม่แดงเนี่ยคือยังต้องการแบบโลโก้มันว่าโลโก้แต่แม่แดงคือลงคลิปแล้วคือโลโก้ชุกถวยชุกก็คือแม่แดงเห็นนงก็ลงร้านก็ลงเนี่ยนะคือแม่แดงไว้ว่ามาแต่ตอนนี้คือยังไม่มีลูกชุกนะนี่ตัวนี้ก็อย่าว่าเก๋ว่าวันนี้หรือนี่
ไว้ รู้ มันไม่อ่อนไม่แก่ค่ะคือดูกลางๆค่ะ
กลางๆ
กลางๆแล้วค่ะ
แต่ก็คือสามารถ
ก็ยังไม่แก
ยังไม่เก๋นะอ๋อยังไม่เก๋
่ ยังไม่แก่แบบยังไม่แก่มาก
ก็คือแม่แดงมาโลโก้ไอ้เคยแต่ตอนนี้คือก็ไม่แดงคือหมดแล้วโลโก้ที่บ้านหมดแล้วก็คือเรามาเลยตรงที่บ้านร้านแต่ร้านหวานยังไม่แก่ที่ประมาณกี่วันได้
อืมอันนี้เดี๋ยวน่าจะเป็นเดือนเลย
โตจะน่าจะเป็นเดือนเนื่องแต่แดงเราทุกคน
เออใช่เป็นเดือนเลยเดี๋ยวลูกมันจะย้ายว่านี่เลยก่อนค่ะ
ตอนนี้คืออ๋อตอนนี้คือแม่แดงมีทีแล้วเพราะว่าคือไก่ก้องแม่แดงคือแม่แดงไม่อยากให้แบบมีแบบ กินแบบเหมือนสารเคมีใช่ไหมเหมือนเราทุกคนเนี่ยกินสารเคมีก็ไม่ดีเหมือนไก่ก้องเมก็เหมือนแต่ว่าเอาเหมือนยาที่เขาฉีดยาเลือดเราโลโก้แต่ไปเจอตามร้านนี้คือแม่แดงไม่เจอนะเราก็แม่แดงปลูกแต่บ้านนี่เราไม่ปลูกจนว่าต้นตายมาเนี่ยนะตอนจริงๆเลยคือหมายถึงบอกว่าต้นต่ำๆไก่มันก็ขึ้นไปปีนบอกกิงงักก็คือโบดอกได้หลวงมาเลยถึงตอนนี้ก็คือแม่แดงปกติไม่เดียวคือร้านก็ปลูกคือก็ปลูกแบบออร์แกนิกเนี่ยนี่แต่ลองท้ายเลยแบบปนองเนี่ยนี่
อ่า ใช่ มีขี้วัวมีขี้วัวแล้วก็ขี้เป็ดค่ะ
ร้านก็ใช้แบบอันเนี้ยก็อยาก
ก่อนหน้านี้คือใช้ขี้เป็ด
ได้ ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกขี้หัวบ้านเรานี่เนี่ยทุกคนนะขี้หัวบ้านเราเนี่ยแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวประมาณสักเดือนร้านว่าจะน่าจะว่ามาเก็บได้
เป็นปุ๋ยคอก เป็นขี้วัว
เดี๋ยวยังไงกะก็คุณร้านด้วยนะแต่ว่า
จ้ายินดีค่ะยินดีค่ะ
ก้าวมาเยี่ยมชมนะ ลูกๆเป็นนี้ไม่เปื่อยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคยังไงก็เดี๋ยวฝากกดติดตามคลิปต่อไปว่าแม่แดงจะหมอโลโก้ตอนไหนกันทุกคนนะ ขอบคุณค่ะ